โอกาสมาแล้วสำหรับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคอนเทนต์หรือคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเกม สายทำคลิปไม่ต้องไลฟ์ก็สมัครได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในสังกัด Online Station กันนะครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station จ้า ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Online Station ท้าไฝว้และคุณกำลังอยู่กับ Danny th สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเฮ้ย
ดีครับ
บอกเลยว่าแฟนคลับว่าช่อง
เป็นแฟนคลับเหมือนกัน
เออโอเค ก็วันนี้เราก็จะแข่งกันแบบแฟนคลับแฟนคลับนะคะ
<chuckles>
ก็คุณผู้ชมอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าท้าไฝว้เนี่ยเราก็จะมาแข่งกันแบบปกติ ซึ่งไม่ใช่แบบปกติในสตู แต่ไม่แข่งแบบปกติว่าเชิญคนใหม่เชิญใครเข้ามาบ้างเนาะจะได้แบบว่าพูดคุยกันรู้จักกับคนใหม่ๆช่องใหม่ๆบ้าง ซึ่งวันนี้เปิดประเดิมคลิปแรกแนะนำเป็นคุณ Danny th แล้วกันนะคะอ่ะโอเค แนะนำตัวกันหน่อย ชื่อเสียงเรียงไรพ่อหนุ่ม
ก็จริงๆแล้วชื่อเป้นะครับ แต่ว่าชื่อช่องเนี่ย Danny th หลายๆคนก็เลยเรียกว่า Danny ด้วย ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการทำเอ่อสรุปเนื้อเรื่องนะครับ เกมเป็นหลัก แต่ก็ตั้งใจว่าจะมีเรื่องของภาพยนตร์เข้ามาบ้างนิดหน่อย แต่ว่าจะยังไม่ทิ้งในส่วนของเกมครับ
โอ้ยขออนุญาตเรียกว่าคุณเป้ คุณเป้พอได้ยินเสียงคุณเป้แล้วเนี่ยคำหนึ่งเลยอยากได้ยินมากรบกวนพูดให้ฟังหน่อยคำว่า
นั่นไงว่าแล้ว <laughs>
<laughs> คำว่าตอนนี้เรากำลังอยู่กับ Online Station ท้าไฝว้ครับอย่างเงี้ยลองพูดให้ฟังหน่อย
ตอนนี้เราอยู่กันใน Online Station ท้าไฝว้ครับ เขินแน่
มือ มือเอ้ยแต่ได้แต่ใช่เลยนะเพราะนี่คือเอกลักษณ์ช่องเลยนะโอ้โหเป็นบุญเป็นคุณมากคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวสอบถามคุณเป้กันหน่อยเลยอันนี้มาอยากรู้มากแล้วมาก็เชื่อว่าคนดูหลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือทำไมถึงตั้งชื่อว่า
<laughs> มันเขินแน่ <chuckles>
Danny th อ่า
เรื่องมันจะยาวมากเลยนะครับ
อ้าวมาฟัง
อ่าโอเค หลังจากที่ผมลาออกจากการทำงานออฟฟิศอะผมก็รู้สึกว่าผมอยากจะหางานที่ผมสามารถทำคนเดียวทุก process ได้จบในเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนั้นเนี่ยผมดู Ultimate Spider-Man อยู่ที่มันจะเป็น Spider-Man ที่ได้ไปอยู่ชิลแล้วก็มีทีมของเขา
อ่า
หนึ่งในสมาชิกทีมอะคือ Danny Rand Iron Fist
อ่า
แล้วมันมันเท่มากมันจะออกแนวแบบพูดคำคมที่แบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่มันเท่แต่มันเท่เราก็เลยยกชื่อตัวละครเนี่ยมาเป็นชื่อเพจแต่ว่าด้วยความที่เราชอบ
อ่าอ่าอ่า
comic ก็จริงแต่เราชอบเกมมากกว่า
อ่าโอ้โหมันซับซ้อนไปอีก
เราก็เลยอ่าโอเคเปิดเพจเกมแล้วกันคือเราชอบเนื้อเรื่องแล้วภาษาอังกฤษเราก็ได้ในระดับหนึ่งเราก็เลยจะชอบพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมปัญหาคือตอนนั้นแหละที่ผมได้รู้ว่าคนส่วนใหญ่อะไม่รู้เนื้อเรื่องเกม
อ่า อืม อ่าเพราะเขาไม่ค่อยอ่าน
ใช่แล้วพอพอเราพูดอะไรไปเขาจะ blank ตอนนั้นผมชอบ Skyrim มากๆแล้วก็พูดถึงแบบประวัติ Skyrim ว่าที่นู่นที่นี่มันเคยเกิดประวัติศาสตร์อะไรขึ้นไม่มีใครคุยผมรู้เรื่องเลยผมก็เลยอ่าโอเคทำคลิปแรกออกมาทำลง Facebook แล้วเขาก็มีคอมเมนต์มาประมาณว่าแบบใน
อ่า
Facebook มันดูยากพี่ทำลง YouTube ได้ไหมครับทำได้แหละแต่ว่าไม่มีไม่มีชื่อ YouTube ผมก็เลยเอาชื่อเพจเก่า ที่เป็นแดนนี่แลนด์มาตั้งชื่อเป็นแดนนี่แล้วก็เอา ที เอช มาใส่ว่ามันเป็นประเทศไทยนะอ่าก็เลยกลายเป็นชื่อนี้ตั้งใจจะเปลี่ยนมาตลอดเลยตอนนี้ก็ผ่านมา
โอ้
แปดเก้า ปีแล้วครับ
กูไม่น่าไปบอกเขาเลยว่าให้เขาเล่าแบบเต็มน่าจะให้เขาเล่าแบบย่อ
<chuckles> มันยาวมันยาว <laughs>
<laughs> ยาวเออมันยาวจริงแต่ว่าเออมาชื่อว่าหลายคนอยากรู้ขอถามหน่อยตอนนี้ในช่องทำอะไรอยู่บ้างถ้าเกิดเป็นณปัจจุบันตอนนี้เลย
ณปัจจุบันเลยครับถ้าหากว่าเป็นวันที่ถ่ายทำเลยเนี่ยผมเพิ่งจะจบสรุปเกม Lost Judgment ไปเป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีมากๆนะพูดถึงความยุติธรรมที่แตกต่างกันหลายมุมมองครับแล้วก็มีที่กำลังหนักหน่วงกับมันมากๆอีกเกมหนึ่งก็คือ
อืม
Final Fantasy สิบสี่ นะครับที่กำลังจะเข้าสู่ Endwalker น่าติดตามมากเช่นกันครับ
อืม อืม อืมก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบ pop culture มากทั้งสายเกมสายหนังนะฮะก็สามารถติดตามช่องคุณแดนนี่ได้เลยแต่ว่าพอนึกถึงช่องคุณเป้เนี่ยสำหรับไมค์นะถ้าเกิดเป็นไมค์นะไมค์จะนึกถึง Star Wars เพราะว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คุณเป้เนี่ยทำสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับ Star Wars ที่มันเป็นแบบทั่วทั้งจักรวาลเลยไม่ใช่แค่ในภาพยนตร์มันจะมีตัวละครที่โผล่มาในเกมโผล่มาในนิยายอะไรอย่างเงี้ยคุณเป้ทำรวบรวมสรุปข้อมูลไว้เยอะมาก <sighs> ทำไมถึงไปชอบ Star Wars
ตอนเราเป็นเด็กมันไม่ได้มีให้เลือกมากนักที่มันดูล้ำจริงๆแล้ว Star Wars เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่ามาชอบจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงภาคหนึ่งสองสามเพิ่งเพิ่งออกมาเพราะว่าแอคชั่นมันสวยมากการต่อสู้เหมือนเต้นรำอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบชอบ
อืม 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 อืม
lightsaber ซะมากกว่าเวลาที่เรา hype อะไรสักอย่างหนึ่งเราจะอยากคนเพิ่มแล้วยิ่งเราคนเพิ่มอ่ะเราก็ยิ่งรู้รู้จักมันมากขึ้นแล้วพอทำ channel ด้วยอ่ะเราก็เอาที่เรารู้อ่ะมาแชร์มันก็เลยกลายเป็นว่าต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
อืม ซึ่งวันนี้เราก็ต้องแข่งกันเรื่องเกี่ยวกับ Star Wars แน่นอนและบอกเลยว่าคุณเป้วันนี้ไม่ใช่แค่คุณเป้ที่มาออกท้าไฝว้ครั้งแรกทีมงาน Online Station ของเราวันนี้ก็คือมาออกครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> อยากเจอแล้วงั้นเราไปเจอเลยฮะในช่วงท้าไฝว้เข้าสู่ช่วงท้าไฝว้ ประมือมึงเหมือนลิงเลยอ่ะมึงโอเคเราอยู่กับพี่หลอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
ครั้งแรกครั้งแรกตื่นเต้น
บ เอาหน่อยพี่เผื่อมาบ่อย
คือผม ผมมาจินตนาการถึงครั้งแรกของผมมากเลยเพราะว่า
หรอมันเป็นยังไง
มันก็จะตื่นเต้นไงครั้งแรกอะนะ
จ้ะ
ครับ
ถ้าผมจะไปแข่งอะผมต้องแข่งอะไรวะไมค์ก็เคยถามผมว่าพี่อยากแข่งอะไรผมก็เลยพยายามนึกว่าผมพอจะโปรเรื่องไหนบ้างผมก็เลยตอบไปว่า
เออ เออ
The Lord แล้ว The Lord ผมอยู่ไหนวะ <laughs>
<laughs> โอเคคุณผู้ชมก็พี่หลอดนะฮะในออนไลน์ถ้าเกิดใครที่ติดตามเนี่ยก็จะรู้เลยว่าพี่หลอดเนี่ยเป็นแบบทั้งอ่าสายดูหนังแล้วก็สายเกมสายการ์ตูนด้วยโอ้โหเป็นครบเลยเป็นแบบเจ้าพ่อ pop culture แต่ว่าอีก
ครับ เป็น เป็ดอะ เออ
Star Wars ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่พี่หลอดชื่นชอบมากพูดถึงกันบ่อยๆอ่าสอบถามหน่อยไปชื่นชอบอะไรใน
อ่าใช่ครับครับ
Star Wars
ต้องบอกว่าผมน่าจะดู Star Wars ครั้งแรกตอนภาค หก
อ่า
ภาค Return of Jedi แล้วคือเหมือนเหมือนเช่าวิดีโอมาดูโดยบังเอิญบังเอิญต่อก็คือน่าจะ
Return อืม อ่า
week สอง week ถัดมาก็คือ Big Cinema เอาภาคห้ามาฉายผมก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันมีกี่ภาควะแล้วทำไมไอ้ภาคเลขมันถึงแปลกๆวะอะไรวะเนี่ยทำไมแล้วแล้วภาคหนึ่งมันเพิ่งเข้าเหรอแล้วกูเพิ่งดูภาคห้ากับภาคหกไปอะไรวะเนี่ย
อ่า
แต่ก็ดูดูมาเรื่อยๆครับ
เอาโอเคคุณผู้ชมในเมื่อทั้งสองคนเนี่ยชื่นชอบเกี่ยวกับ Star Wars วันนี้เราก็จะมาท้าไฝว้เกี่ยวกับ Star Wars กัน ซึ่งบอกเลยว่ามายเองก็เป็นแฟนคลับ Star Wars เหมือนกัน ถ้าเกิดสมมติในใจมายตอบได้ก่อนใครมายจะปรับแพ้เลยทันที
รู้สึกเหมือนเหมือนต้องแข่งกับกรรมการด้วย
<laughs> ทำไมไม่แข่งเอง โอเคเดี๋ยวมายจะบอกกติกาให้ฟังแล้วกันนะฮะ กติกาวันนี้มีอยู่ว่าเราจะมีตัวเลขเลือก ยี่สิบ ตัวเลขเหมือนเดิม หนึ่งถึงยี่สิบ ในแต่ละตัวเลขเราจะมีชิ้นส่วนนั้นของ Poster อ่า แล้วเราให้ทายว่าชิ้นส่วนนี้มาจาก Poster ภาคไหนของ Star Wars มีทั้งภาพยนตร์ มีทั้งซีรีส์ และมีทั้งแอนิเมชัน แอนิเมชันที่ใครได้ไปอาจจะง่ายหน่อย เพราะว่าแบบลายเส้นเราพอจะดูรู้นะฮะ ก็เหมือนเดิมตอบถูกได้คะแนน ตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนน ถ้าเกิดคะแนนเสมอกันเราก็จะมีข้อตัดสินให้ โดยที่ข้อตัดสินเนี่ยมาจะนับ สาม สอง หนึ่ง ใครตอบก่อนก็ถือว่าชนะไปเลย ชนะไปเลย ชนะไปเลย
เอ้ย
มึงนั่งกันนิ่งดีเนาะ
อืม จะดูไงว่ามันจะจบ
React ไม่ถูกเลย
<laughs> ได้ไหมได้ไหมอ่ะถามหน่อย ถามแขกรับเชิญก่อนเลย คุณเป้คิดว่าวันนี้ยังไง
ว่ายากนะคือในจริงๆในหนึ่งเรื่องอะมันมี Poster เยอะมากแล้วเราเวลาเราดูหนังเราเสพหนังนะเราไม่ได้เสพ Poster นะครับ
<laughs> ก็จริง
เพราะงั้นเนี่ยมันมันมีโอกาสเยอะมากที่แบบเราเราจะจำไม่ได้แล้วยิ่งถ้าหากว่าเป็นตัวภาพยนตร์ที่แบบสามภาคนักแสดงหน้าซ้ำหมดอ่ะมันจะยากว่าแบบไอเนี่ยมันอยู่ในสามภาคนั้นแหละแต่ภาคไหนไม่รู้
อ่าซึ่งวันนี้เอาจริงๆคือมายได้เห็นโจทย์มาบ้างแล้วบอกเลยว่าบางข้ออ่ะก็คือจักรวาลอันไกลโพ้น
<chuckles>
<laughs> อ่าโอเคพี่แอร์ยังไงวันนี้
ผมบอกเลยว่าชัยชนะเนี่ยมันอยู่ตรงไหนวะ
<laughs>
ผมว่าสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าแอนิเมชันยากกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ดูเยอะ
อ่าอ่า
เออหนังอ่ะจะพอได้บ้างโดยเฉพาะไอ้ภาคหลังๆอ่ะผมรู้สึกว่า Poster หนังมันจะมีโทนสีของมันแต่แอนิเมชันอ่ะคือผมแทบไม่ได้แตะเลยผมก็เลย
อ่ามันจะเหมือนเหมือนกันไปหมด
นิดนึงเออใช่ใช่
อ่าสำหรับพี่แอร์งี้ไมค์บอก trick ให้วันนี้มันคือว่าบางตัวละครเนี่ยมันโผล่มาแค่ภาคเดียวหรือบาง costume เนี่ยมันอยู่ในภาคภาคนั้นหรือยานบางลำเนี่ยมันก็โผล่มาแค่ภาคเดียว
อ่ะ ไม่ใช่ X-Wing แน่ๆ
ก็ยังยากอยู่นะ
ไม่ใช่ไอวิงแน่นอนไม่ใช่ไอวิงแน่นอนไม่ใช่
X X-Wing แม่ง X-Wing ทุกภาคเลย
ไทไฟเตอร์อย่างนี้
อุ้ยลืมเลยคุณผู้ชมไม่ให้พูดกันตั้งเยอะตั้งแยะยังไม่ได้ขิงเลยมันเป็นธรรมเนียมปกติพอไม่ได้ขิงปุ๊บมีคนถามไม่ขิงหน่อยละครับอะไรเงี้ยซึ่งเวลาขิงก็ไม่ได้เลยหรอกจริงๆไม่ใช่เมื่อกี้เป็นตัดพ้อมันจะมีขั้นตอนก่อนทุกคนที่มา
เมื่อกี้ไม่ใช่คิงเหรอ อ๋อเหรอ
เปิดเปิดความในใจไปแล้วเมื่อกี้
แข่งรายการคือจะ <laughs> แนะนำตัวพูดประวัติตัดพ้อแล้วก็บังคับขิงนี่คือ process process การทำงานอ่ะคุณแดนนี่บอกท่านหลอดเขาไปเลยว่าเราเนี่ยมันของจริง
ผมบอกเลยว่าความจำผมเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเลิศเล่นเกมไหนหลงทางตลอดดวงในการสุ่มของผมเนี่ยถือว่าไม่แพ้ใครเกลือทุกเกมเช่นกันเพราะฉะนั้นวันนี้
เออ เออ
เฮ้ย
เนี่ยถ้าผมแพ้นะผมบอกเลย ผมจะขอ rematch
กำหนด direction ในรายการด้วยเรียบร้อย
<chuckles> ครับ
โอเคคุณผู้ชมเตรียมพบกับรายการ Online Station Rematch ซีซั่นสอง
<laughs>
กูเพิ่งจบ Rematch มึงให้กูทำ Rematch อีกแล้ว โอเคมาพี่หลอด
แดนนี่มาขิงเรื่องความเกลือผมไม่ได้เพราะว่าผมนั่งข้างเทพเกลือของออฟฟิศ
อ่า
ซึมซับพลังเข้ามาเยอะแล้วเวลาจะเปิดกาชาแต่ละทีผมต้องรอมันไปเข้าห้องน้ำก่อนถึงจะลดพลังมันลงได้เออเพราะงั้นวันนี้ถ้ามาขิงเรื่องความเกลือไม่แพ้ใครแน่นอนแต่เราไม่ได้ขิงเรื่องความเกลือใช่ไหมไม่ออกเลย
<chuckles>
<laughs> จริงๆเต็มที่ฮะวันนี้
เอออ่ะโอเคคุณผู้ชมเราจะให้แขกรับเชิญของเราเป็นคนเลือกเลขก่อน การเลือกเลขกูพูดตรงๆเลยนะว่ามันไม่ได้ดีเลยนะเพราะว่าเห็นก่อนก็คือแบบสตันก่อนอีกคนนึงก็มีสิทธิ์ว่าเออได้ได้ทำใจนิดนึงแต่ว่านั่นแหละค่ะกติกาของทีมงานหนึ่งถึงยี่สิบเลือกเลขอะไร
เอาเลขหนึ่งเลยครับ
เฮ้ย
เปิดอย่างนี้เลย เรียงเลย
เลขหนึ่งเอ้ยลืมบอกไปห้ามตอบแค่ว่า Star Wars Episode สอง Star Wars Episode หนึ่ง ต้องตอบชื่อภาคด้วยนะจ๊ะหมายเลขหนึ่งคุณเป้มีเวลาตอบห้าวินาทีถ้าพร้อมแล้วสาม
ได้
สอง หนึ่ง
ผมว่า New Hope นะ ภาคสี่
ไม่ใช่
ตอบ
หมดเวลา
ผม ผมมันมันตอบใหม่ได้เหรอ
ตอบได้ตอบได้
อ๋อเหรอ
ให้ถ่ายให้ถ่ายให้ถ่ายใหม่ให้ถ่ายคำๆให้ถ่าย
Return of Jedi
ถูกต้องโอ้โห
อันนี้ไม่เคยเห็น
โอเคข้อแรกนะฮะก็ Return of Jedi ก็เป็นภาคหกเป็นภาคที่จบเรื่องราวของทั้งหมดที่เราคิดว่าจบแล้ว
อ่ะทุกคนกินเลี้ยง happy ตอนท้าย
อ่า แต่จริงๆคือมันเพิ่งเริ่มนะครับเหมือนวันนี้เลยว่าวันนี้ความเจ็บปวดทั้งหมดเพิ่งได้เริ่มต้นนะฮะครอบครัวสกายวอล์กเกอร์คุณเตรียมตัวได้เลยข้อแรกก็ไม่ได้คะแนนนะฮะคุณเป้บ้าพี่หลอด
ครับ ตอนนี้ต้องใช้พลังของการสาปแช่งแล้วนะครับ ถ้าเขาตอบผิดเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> ไม่ต้องแช่งผมว่าผมผิด <laughs> เดี๋ยวไป
ไปเองเดี๋ยวไปเองเดี๋ยวไปเองมาพี่หลอด
ยี่สิบฮะ
เออตัดหัวตัดท้าย
เออ
มึงเข้าใจเลือกเนาะ
มึงขับเนี่ยลางไม่ดีอีกแล้ว
ทั้งสองคนเนี่ยเข้าใจเลือกดีเนาะมาท่านพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เอ่อ Star Wars Episode เจ็ด Force Awakens
ไม่ใช่
ไอ้เฉย
อ่ะให้ทายให้ทายใหม่ให้ทายใหม่
อ่า Rise of Skywalker ทั้งนั้น
ถูกต้อง
ผมเห็นมันถือกระบองไงผมเลยแบบนี่เนี่ย
เออ ผมก็เหมือนกันถ้าผมตอบเมื่อกี้ผมก็ตอบ
เออ
Force Awakens อ่าโอเคแล้วใจชื้นแล้วของผมก็เจอ
บอกแล้วผมไหลตามไปไม่ต้องห่วง
อ่าโอเคเป็นภาคสุดท้ายของครอบครัวนี้นะฮะก็ครอบครัวเดียวล่าล้านจักรวาลอ่าปัญหาใน
อ่า
ครอบครัวเดียวที่ทุกคนสามารถเป็นได้
ครอบครัว
ไป
ใครก็เป็นได้เพียงแค่คุณพูดออกมานะคะแต่ว่าข้อนี้นะฮะก็
ครับ
Rise of Skywalker ทำให้พี่หลอดยังไม่ได้คะแนนว่ะโอ้โห
เห็นแววแล้วว่าการแข่งนี้จะไปทางไหน
<laughs>
<laughs>
กลับมาที่คุณแดนนี่
เอาสิบสองแล้วกันครับ
สิบสองถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ฮานโซโล
ถูกต้อง <laughs> โอเคแต่ว่า Han Solo หรือว่า Solo Star Wars นะฮะทำให้คุณแดนนี่ได้ไปหนึ่งคะแนน
ครับ
เอาแล้วว่ะพี่ พี่ต้องมาแล้วว่ะพี่ มา
เอาสิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ด อ่า เป็นภาค favorite ของใครหลายคน ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง
อ่าโหเดี๋ยว
<laughs> หมดเวลา
โอ้โหเดี๋ยวสี่ปะ
ง่าย
สี่
ไม่ พี่ดูดีๆ
อ่า
ซี ที พี โอ มันยังเป็นตัวแบบไอ้นี่อยู่เลย มันยังไม่เสร็จเลย
นั่นไควก้อนไง
เออ ข้างบนคอยกอน
อ๋อ
นั่นไควก้อนไง
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งคือผมเห็นสไตล์นี้แล้วผมนึกไปสี่ก่อนเลยแบบแต่ก็ในความคิดว่ามันเป็นสี่อ่ะผมก็คิดว่าไอ้ไม่ใช่มันไม่ใช่สี่แต่แบบหัวก็คิดมึงต้องตอบสี่แต่ในหัวก็แบบมึงไม่ใช่สี่
<laughs> รับน้องไง รับน้องท้าไฝว้ทุกคนที่มาท้าไฝว้ครั้งแรกเป็นอย่างนี้หมด
เออเออ
<laughs> โอเค คุณผู้ชม นี่ก็คือเฉลยก็คือ Star Wars Episode หนึ่ง
อ่า
นะฮะ The Phantom Menace นะ
แฟนทอมเมเนสเมื่อวานแฟนผมก็ให้ให้ทายให้ลองทายดูเอาอันนี้ขึ้น
เออ
Poster นี้เลยแต่ไปจับหน้าแพทเม่มันเลยง่าย
พูดได้เลย <laughs> ไงนะจ๊ะ ก็เป็นภาคจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในจักรวาลนะฮะ
อ่า
เพียงแค่เด็กคนนี้ชมผู้หญิงคนหนึ่งว่า
ครับ ว่า
เธอเป็นนางฟ้าเหรอ
<laughs> โอเค ตอนนี้นะฮะ อ่า episode หนึ่งก็ทำให้พี่หลอดยังไม่ได้คะแนน เอาใจช่วยพี่หลอดด้วย มากลับมาที่คุณแดนนี่
ยี่สิบสามแล้วกันครับ
มีแค่ยี่สิบ
อ๋อโทษ <laughs> คิดว่าไปถึงสามสิบ
ไปไหน
เอ่อเจ็ดเจ็ดเลขเจ็ด
คุณแดนนี่มีเวลาตอบห้านาที ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง โห ง่ายมาก
Empire Strikes Back เหรอ
ถูกต้อ
โอเค โหรอดตัวไป
ง มึงแต่ว่ากูมีคำถามมากตอนที่กูดูอย่างเงี้ย คือด้วยความที่ว่าดาร์ธเวเดอร์อะ เกือบทั้งหมดของร่างกายแทบจะเป็นหุ่นยนต์อยู่แล้วอะ มึงยังหนาวอีกเหรอ มึงยังต้อง
ยัง
อ๋อ
ยังยังต้องใส่คลุมนะ
ใส่เสื้อคลุม เหล็กมันเย็นเปล่า
เขาบอกป้องไอ้เครื่องตรงหน้าอกเขาไงมันเป็นเผื่อใครไม่รู้นะจริงๆแล้วมันมีเอาไว้กดเพลงนะเพราะงั้นเนี่ยเวลาทุกครั้งที่ดาร์ธเวเดอร์เดินมาจะมีเพลงประกอบตลอดเลยก็ต้องกดก่อนนะ
อ๋อ
ใช่ใช่
ข้อนี้นะ Empire Strikes Back ทำให้คุณแดนนี่นำไปเป็นสองคะแนน เอาใจช่วยพี่หลอดเลยว่ะ บอกเลย
เอาเบอร์เก้าครับ
เบอร์เก้า คุณผู้ชมไม่ใช่นั่นนี่นู่นนะ ขอบอกก่อนนะ พี่หลอดนะจริงๆเขาเก่งมาก เขาจำได้เยอะมาก แต่แค่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาในท้าไฝว้ก็ให้เวลาแบบเออ เดี๋ยวเอามาออกเรื่อยๆ แล้วจะลดอาการตื่นเต้นลง
ไม่อยากพูดว่ากูเก่งเลย
เอาจริงเหรอ พี่หลอดเนี่ยเขากระจอกมากเลยคุณผู้ชมเนี่ยเขาง่อยอย่างนี้แหละ เขาเป็นคนอย่างนี้แหละ
อันแรกดีแล้วครับอันแรกดีแล้ว
มา ข้อต่อไป ถ้าพร้อมแล้วเบอร์เก้า สาม สอง หนึ่ง
อ่า Star Wars Vision ครับ
ถูกต้อง
ผมมันชัดมากเลยอะ
โอ้มันก็มีความโลกอยู่นะคือแบบเห็นแล้วเห็นแล้วรู้แล้วแต่แบบมันต้องนึกชื่อนิดนึงอ่ะ
แล้วมันเป็น อี พี ที่โคตรเท่เลยนะซามูไรอะ
ผมยังไม่ได้ดูแฮะ
เอาจริงเหรอ
ของดีต้องดูแล้ว
จะดูจะดูอยู่ครับ
โอเค และ Star Wars Vision ทำให้พี่หลอดมาละหนึ่งคะแนน
เอ้ยอย่างน้อยผมก็ไม่ใช่รุ่นพี่ผม
ทำไมทุกคนชอบเอาตัวเองไปเปรียบกับเซียนวะ มากลับมาที่คุณอันนี้
เอาเบอร์สามครับ
เบอร์สาม อารมณ์เจาะ
อารมณ์เจาะ
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อัน New Hope ไม่ New Hope แหละ
ถูกต้องถูกต้อง
<laughs>
ไม่มีความมั่นใจเลย
หลอนกับ New Hope อยู่เมื่อกี้ตอนแรก
ท้ายผมเลยอ่ะ
New Hope ไปเรื่องผิด
เออ
ได้ไหมพี่หลอนได้ไหมอันนี้ได้ไหม
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
เออ
แต่แต่เข้าใจคุณเป้เลยนะอารมณ์แบบเอ้ยใช่แหละเออ
มัน ใช่คือมันมันเก่าแหละมันอยู่แถวนี้แหละแต่มัน New Hope มันผิดไปแล้วเมื่อกี้
โอเคอ่ะ New Hope นะฮะทำให้คุณแดนนี่ดำไปแล้วเป็นสามคะแนน
เออ
กลับมาที่ท่านหลอดโอ้
ติบครับ
เบอร์สิบกูว่ามีเขวกูบอกเลย
ธรรมดาก็โลกพอแล้ว
ทีมงานมันก็ใจร้ายเกินโอเคถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โหเอ่อ Return ไม่ใช่ Return
ถูกถูก
ไอ้นึกภาพ
ถูก
Return Jedi
ถูก
มันนึกชื่อภาคไม่ออกอยู่ดีก็แบบช็อตไปเลยอะ Return Return อะไรวะเออเพิ่งเข้าใจละ
ทีมงานให้ไหมเมื่อกี้ทีมงานให้ไหมให้โอเคทีมงานให้นะคะโอเค
ขอบคุณครับ
ยากจริง
เกลียดกัน Return เอ๊ะไม่ใช่ Return เอ๊ะไม่ใช่
ไม่ไม่โลกจริงอยู่ดีๆก็ช็อตแบบแบบพูดมาคำหนึ่งแล้วก็เออเออ
<laughs>
แต่ดีนะดีนะที่ไม่ครอปภาพ X-Wing มา
โอ้โห
จะหนักกว่านี้
สายบนขวาบนอะไรอย่างนี้
ระวังมือ ระวังเด้อระวังจะไปพูดไปเด้อ
เริ่มระแวงแล้ว
โอเค Return of Jedi นะฮะทำให้พี่หลอดได้ไปเป็นสองคะแนน
เอ้ครับ
กลับมาที่คุณ Danny ที เอช
สิบเอ็ดแล้วกันครับ
สิบเอ็ดถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
แบทอ่าแบทแบชเหรอ
ถูกต้อง
เออผม จำวิธีออกเสียงไม่ได้
นี่ดูมีเอกลักษณ์สุดแล้วไอ้แบ็คเนี่ย
ใช่ใช่
เออเป็นแอนิเมชันที่ฉายลงใน Disney Plus นะสนุกมากไม่คิดว่าจะสนุก
ใช่ครับจะสนุกกว่าที่คิดเยอะมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมมาชอบ
ก็ ยังไม่ได้ดู
lightsaber เพราะงั้นเนี่ยพอมาดูซีรีส์นี้ผมคิดว่าผมจะไม่ชอบแต่ออกมาดีดีแบบดีมากๆเลยนะ
โอเคข้อนี้นะฮะคุณแดนนี่ได้ไปเป็นสี่คะแนน
ยังรอดอยู่
นำไปไกลแล้วมาที่พี่หลอด
เอาสิบแปดครับ
เบอร์สิบแปดพี่เอาจริงๆปะพูดตรงเลยปะ
อ่า
ข้อนี้ไมค์คิดว่าเป็นข้อที่ยากที่สุดของวันนี้เว้ย
จะได้ดูโง่น้อยหน่อย
<laughs>
<laughs> พูดเยอะๆพูดมาเยอะๆนึกอะไรออกพูดมาก่อนถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่า Empire Strikes Back
ไม่ใช่
อ่า Return of Jedi Revenge of the Sith A New Hope อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
Attack of the Clone
ไม่ใช่
Phantom ไม่ได้รู้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมดเวลา
รู้แล้ว ดูไล่คนสิ
ข้อยี่โกงคุณเป้รู้เปล่า
ตอบเมื่อกี้ไม่ที่ตอบเมื่อกี้ไม่ถูกเลยเหรอผมก็จะตอบอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ถูกเลยไม่ถูกไม่ถูกเลยเพราะเฉลยมันคือ
อะไรอะทางนั้น
Rogue One
โอ
เอ้ยลืม้ไปเลยลืม Rogue One เฉยเลย
ใช่เออมัน ขาดลบวันไป
แม่งพอเฉลยมาดูโง่กว่าเดิมอีก
แหม จะช่วยมาเป็นชายหาดหน่อยก็ไม่ได้
กูเพิ่งบอกว่ายากอ่ะเออ
นะข้อนี้ Rogue One ทำให้พี่หลอด
Rogue One
ไม่ได้คะแนนว่าคุณเป้
<laughs> สิบเก้า
เบอร์สิบเก้าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เอ่อ Return of the Jedi แล้วกัน
ไม่ใช่จ้ะหมดเวลา
ถ้าผมไล่แบบเมื่อกี้ผมถูกอะแน่ๆ
<laughs>
นิวโฮปป่ะหรือเปล่า
นิวโฮปจ้าอุ้ยแอบยากเหมือนกันนะเนี่ย
โก้งอะ New Hope ก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้ซะหน่อย
ลุกก็ไม่ยืนทำท่านี้ค่ะในหนังเนาะ <laughs> นะคะโอเคข้อนี้ A New Hope ใหม่ครั้งหนึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่า Star Wars ภาคมันไม่ได้แบบเยอะถึงยี่สิบภาคไงเราต้องมีแบบว่าข้อซ้ำๆบ้างแต่ว่า Poster ไม่ซ้ำ
อ่าเอา Poster เยอะ
ใช่นะฮะก็ข้อนี้ A New Hope again อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะก็ไม่ได้คะแนนมาพี่หลอด
เอา แปดครับ
เบอร์แปดเบอร์แปดนี่ชื่อภาคอะไรนะแบบแอบ
ลาลาเจได
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อ่าเดอะลาเจได
ถูกต้อง
คิดว่าจะล้างสมองเขาทำไมมันกลายเป็นเหมือนช่วยไม่รู้
ไม่เอา Poster ภาคนี้สีสีแดงมันจะค่อนข้างเด่นแต่เอารูปเลที่มันมีสีอื่นมาด้วยมันเลยแบบเขวนิดนึง
ข้อนี้นะฮะก็สมกับการที่ว่าคาดหวังไว้ได้ไปเป็นสามคะแนน
เยอะแล้ว
เนี่ยโห อุตส่าห์ช่วยส่งสัญญาณให้แบบว่าช่วยเคลียร์
ไม่คือมึงพูดมากูใช่ไหมเอ๊ะแต่มันหลอกกูปะวะไอ้พวกนี้แม่งไว้ใจไม่ได้ทุกคน
เออผมก็คิดว่าเขาจะหลอกคิดว่าแบบจะหลอกให้มันวนเวียนอยู่ในหัวแล้วเอ๊ะออกมาไม่ใช่อะไรอย่างนี้
เออ ซึ่งแม่งจริงแต่กี้แม่งวนๆอยู่เอ๊ะใช่ปะวะใช่ปะวะไม่ใช่เอ้ยใช่ปะวะอะไรอย่างงี้
โอเคกลับมาที่คุณแดนนี่
เลขสองครับ
เบอร์สองถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เรเบล
ถูกต้อ
แกนวิสเตอร์มีภาคเดียวครับ
ง สำหรับคนที่ไม่ดูหนังใครเลยคนนี้
หลังจากที่เอ่อ Order หกสิบหก เนาะเขาก็จะมีการเอาพวกแบบเรียกว่าเป็นเจไดหรือว่าเป็นผู้ใช้ Force ก็ได้ที่ดูจะเข้าด้านมืดได้เอามารวมกันเพื่อเป็นกลุ่มที่จะตามล่าเจไดที่เหลืออยู่อีกทีหนึ่งแกนวิซิเตอร์เนี่ยเป็นหัวหน้าของคนกลุ่มนี้เป็น
อืม
lightsaber ที่ผมชอบที่สุดด้วยแต่ว่ามันเป็นคอปเตอร์ไม้ไผ่นะใช้แล้วบินได้ครับฉากบินครั้งแรกนี่คือแบบเป็นมีมมาก
ที่ โอเคนะก้อนนี้คุณแดนนี่ได้ไปเป็นห้าคะแนนเฮ้ยครึ่งอยู่ครึ่งอยู่กันครึ่งอยู่กลับมาที่พี่หลอด
เอาสิบสี่ครับ
สิบสี่เฮ้ยคุณจดเลขไว้หรอ
ใช่ใช่
เฮ้ยสุดยอด
กูเห็นมึงด่าไปหลายคนแล้วกูเลยจดไว้ก่อน
<laughs> เบอร์สิบสี่ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวสีส้ม
แล้วแล้วเดามาสักชื่อ
พูดไม่ชื่อไม่ถูกเลยทีโทษโทษ
<laughs> หมดเวลา
เออ
<laughs> ลองเดาลองเดา
Return เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่า Attack of the Clone
ถูกต้อง
ก็ว่าอะไรส้มๆคอแพทเม่
ครับ เออก็ <laughs> ข้าไม่ชอบสายข้อนี้พี่หลอดก็ไม่ได้คะแนนนะกลับมาที่คุณแดนนี่
อืม
เอาเลขสิบสามครับ
เบิร์ดอุ้ยเลขพิฆาตยังไม่มีใครเลือกเลยวันนี้
ใช่แล้วพิฆาตตัวเองด้วย
<laughs> เลขพิฆาตถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
Force Awakens Last Jedi และ
ถูกต้อง
Skywalker เนี่ย
มาปัดมา
เท่มากเป็นตัวที่แบบทุกคนแบบว่าอยากซื้อ merchandise เก็บเพราะว่ามันเท่
เฮ้ยตอนตอนมีแก้วลงหนังผมซื้อนะอันเนี้ยสวยมากด้วย
มันแบบมีกระป๋อง เออแก้วลงหนังกระป๋องใดๆทุกอย่างทุกคนซื้อหมดถ้าไม่รวมว่าบทเนาะ
บทแย่ครับ
<laughs> ถ้าไม่พูดถึงบทเนาะ
บทแบบ จะไปก็ไปจริง
โอเคและ ข้อนี้นะฮะ Force Awakens ทำให้คุณแดนนี่ได้ไปเป็นหกคะแนน
เย้
เกินครึ่งอยู่นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใครมาออกรายการต้องลุ้นต้องลุ้นว่าเกินครึ่งหรือเปล่าวะซึ่งนั่นหมายความว่าข้อหลังจากนี้ไปคุณแดนนี่ต้องตอบผิดหมดเลยและพี่หลอดต้องตอบถูกหมดเลยถึงจะเสมอกัน
ทำได้ดีกว่าที่คิด
เฮ้ย
ได้แค่เสมอเหรอ
ถือว่ามีโอกาสเยอะ
ได้แค่เสมอเฮ้ยมันมีข้อตัดสินไง
อ๋อโอเค
<laughs> ยากจังเลย <laughs> มันเล็บหลีจังเลย
<laughs> นั่นดิเอาสิบสิบหกครับ
เบอร์สิบหก ถูกเหอะ
อืมกิ่มอยู่แล้วว่ะ
ไอ้เหี้ย
ขอร้อง
ตอนนี้ก็คือกูเหลวไปแล้วนะสมองเหลวไปเลย
<laughs> พี่ชอบได้อะไรอย่างนี้เนาะถ้าพร้อมแล้ว สามสองหนึ่ง
โอ้ยจริงเหรอวะอ่าลาสเจได
ไม่ใช่
อ่าโอ้โหจริงเหรอวะกูไม่ได้จริงนะเนี่ยลำอะไรวะเนี่ย
<laughs> หมดเว หมดเวลา
เออ
โหยานเขาเด่นมาก
ใช่ยานเด่นมาก
ยานเขาเด่นมาก
จริงเหรอ
เด่นมากถ้า
ที่ยานใครประจำตัวใคร
เฉลยนะ
เออเฉลยเฉลย
แมนดาลอเรียน
อ๋อ <laughs> คือแบบผมโฟกัสกับไอ้แมนดาโลเรียนน่ะแค่หมวกอะหมวกของ
ภาคหลัก
เออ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 
มันอะเออ
อ๋อ
เออเออ
เออแล้วชอบด้วยแต่ตอบไม่ได้
<laughs>
โอเคคุณผู้ชมครั้งแรกของพี่หลอดนะครับไม่เป็นไรวันนี้แขกรับเชิญ
ไม่เป็นไรครับ
คุณ danny th ชนะไป
เออ
รอดตัวไป
<laughs> สนุกสนุก
<laughs>
ไม่ต้องให้ไอ้ไมค์ทำ rematch นะครับ
<laughs> พี่พี่ไม่อยากมา rematch บ้างเหรอ
<laughs>
โอเคแต่ว่าเรายังเหลือข้อให้เล่นกันแบบอีกสี่ข้อแล้วก็เหลือข้อตัดสินอีกหนึ่งข้อแล้วกันเนอะก็เดี๋ยวลองเล่นกันกลับมาที่คุณแดนนี่นะเหลือสี่ห้าหกสิบห้า
ครับ อ่า
สี่ก็ได้ครับ
โอเคเบอร์สี่ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
เอ่อ Revenge of the Sith
โอ้
ถูกต้อง
เป็นอื่นไม่ได้
ไม่
อันนี้ชัดมาก
เลยมันสู้เป็นภาคเดียวถ้ามาเป็นหน้าเวเดอร์นะ
<laughs>
โอเคมากลับมาที่พี่หลอดเหลือห้ากับหกแล้วก็สิบห้า
เอาสิบห้าครับ
สิบห้ามาสิบห้าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
โอ้โห
เดามา
Force Awakens
จะไม่ใช่ได้ยังไง
อะไรอ Return of the Jedi
ไม่ใช่
อ่า Rise of Skywalker
ไม่ใช่
<laughs> ลายเส้นเก่ามาเลย
เออมาฉันมาเก่ามาเก่าไม่ใช่หมูมึงก็อยากจะ
ภาคเก่าเหรอ New Hope กูจะไล่ให้หมดเนี่ย
<laughs> เอามาเฉลย Empire Strikes Back พี่
อ่ะยอมยอมยอม
Empire Strikes Back ครับที่เวเดอร์หน้าใหญ่ๆไปนั่นไง
Empire Strikes Back
อ่ะกูเหลือภาคเดียวที่กูยังไม่ได้ถ่ายก็คือ
ใช่
Empire Strikes Back
<laughs>
<laughs> เอ้ยแต่อันนี้สวยมาก Poster นี้สวยมาก
เออ
เป็นเป็นหนึ่งใน Poster ที่จำได้ครับ
ใช่เพราะว่า Poster นี้เป็น Poster เดียวที่ไม่มีเจไดโอเคมากลับมาที่คุณแดนนี่เหลือข้อห้ากับหก
เอาห้าครับ
เบอร์ห้าถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
Clone Wars The Clone Wars
ถูกต้อง
ภาคที่เป็น movie ด้วยนะครับไม่ใช่ตัวซีรีส์
ใช่
เพราะว่าอโซก้ายังเด็กเราถือ lightsaber เล่มเดียว
ตอนหลังก็เป็นแบบถือสองดาบดาบขาว
ใช่แล้วใช้ดับคู่
อืม
แต่เป็นตัวละครที่มายชอบมากนะโซกามันเท่
อืม บทเขาเด่นมากๆใน Clone Wars แล้วก็ดีใจมากๆตอนเขาประกาศว่าจะมีจะมีเป็นซีรีส์ของตัวเอง
อืม โอเคมาข้อสุดท้ายของพี่หลอดแล้วเดี๋ยวก็จะไปตัดสินกันหนึ่งข้อนะเจียถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
Rogue One
ถูก
<laughs> มีความเครียดจากคราวที่แล้ว
อันนี้รู้ได้ไงเพราะว่าสีจากอันเก่า
สีสีใช่
<laughs> โทนเดิม
โอเคมาคุณผู้ชมก็เหลือข้อตัดสินสมมุติว่าคะแนนมันนั้นเสมอกัน
มันต้องเป็นไทม์ไลน์ไหนเนี่ย
สามสองหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยว
ข้อตัดสินนะมึง
เอ่อ Force Awakens
ไม่ใช่
Rise of Skywalker
ถูก
เออ
รู้ได้
โอ้ถ้าตอบได้
ภาพ
ไงอ่ะ
ครั้งเดียวผมไม่มีทางตอบถูกเลยอะ
ภาพภาพเดียวกับที่แฟนผมแคปมาเมื่อวาน
จริงเหรอ
ไอ ไอไอ X-Wing ลำเนี้ย <chuckles>
เอ็กเอ็กคือ X-Wing สีส้มน่าจะเป็นของโพแหละผมว่านะ
เออ
แต่ผมก็เดาชื่อภาคไม่ถูกหรอก
ใช่เพราะยานข้างๆจะเป็นของดิปซี่แล้วก็ยานข้างบนจะเป็นของลาล่ายานข้างล่างเป็นของจิงกี้วิงกี้
อ่าใช่
<laughs> ครับมาครบเลยนะครับขาดแค่พระอาทิตย์เท่านั้นนะครับ
เทเลทับ เออ
โอเคคุณผู้ชมขอย้ำอีกหนึ่งทีนะฮะ danny th ชนะไป
เออ
เออสบายใจขึ้น
สนุกมากแต่สนุกมากสนุกมากถามเขารู้สึกกันหน่อยแต่ว่าขออนุญาตถามคนแพ้ก่อนแล้วกันเป็นไงพี่หลอดครั้งแรกของพี่หลอดวันนี้
เฮ้ย อ่า เข้าเข้าใจแล้วว่ามาอยู่ตรงนี้มันเป็นไงคือมันเหมือนชุดข้อมูลอ่ะเราก็ว่าเรารู้สึกว่าเราพยายามทำการบ้านมาแล้วเราก็จัดเรียงชุดข้อมูลมาในหัวแล้วแต่พอมาอยู่ต่อหน้าโจทย์จริงๆมันก็คือแบบเละเทะอะอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วก็แบบพยายามคิดให้ถูก
อืม <laughs> มันมันไม่ได้มีแค่ว่าเราสามคนไงมันมีไอ้เจ้าทีมงานที่ว่าเปิดรูปมันมีไอ้เจ้าพีที่นั่งทำหน้าทึ่งถมึงตึง
ใช่ ใช่มันมีมันมี
<laughs>
<laughs> แต่ว่าวันนี้ก็วันแรกของพี่หลอดนะคะใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็พิมพ์บอกเลยว่าอยากเห็นท่านหลอดของเราเนี่ยแข่งอะไรยังไงกับใครอีกนะจ๊ะใครที่เป็นแฟนคลับท่านหลอดก็พิมพ์บอกได้เลยคุณแดนนี่วันนี้ยังไง
ครับ
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคำถามมันยังค่อนข้างปราณีกว่าที่ผมคิดเอาไว้คือ
เออ
อ่า
ตอนแรกผมผมทำการบ้านเยอะมากภาคภาคที่เป็นการ์ตูนเพราะว่าผมดูไม่ครบแต่ว่าไอ้ภาคที่เป็นคนแสดงแล้วมันหน้าซ้ำกันหมดเนี่ยก็โหดร้ายพอสมควรเหมือนกัน
<chuckles>
<laughs>
<laughs> แต่ว่าสนุกครับสนุกตื่นเต้นดี
เดี๋ยวรบกวนบอกหน่อยว่าติดตามไหนได้บ้างแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างหรือว่าเอ้ยทำไมคุณแดนนี่ถึงมาเกี่ยวข้องกับ Star Wars ได้ไงก็รบกวนขายของหน่อยจ้า
ช่อง danny th นะครับอยู่ใน YouTube นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องจริงๆในช่องเนี่ยทำทุกอย่างที่ผมชอบซึ่งก็รวมถึง Star Wars ด้วยแต่ว่าใครที่แบบชอบ Star Wars อยากดูเอ่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรใน Star Wars ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ถ้าหากทำได้จะทำให้ถ้าไม่รู้เดี๋ยวค้นมาให้ครับ
คือเราจะชอบจักรวาลไม่กี่จักรวาลหรอกคือมันเป็นคนชอบแบบไตรภาคของหนังแบบฟอร์มใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วเป็นปกติเนาะซึ่งมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เราจะย้อนกลับมา
อืม
hype Star Wars เพราะว่าเขาจะมีหนังใหม่ๆอะไรเงี้ยมาก็จะย้อนกลับมาดูช่องคุณแดนนี่เพราะว่ามันจะมีข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวละครแค่ในหนังไงมันจะมีตัวอื่นด้วยตัวที่เป็นแบบโอ้โหตัวหลืบหรือตัวแบบเฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเหรอในจักรวาลแล้วก็บางตัวเท่มากๆด้วยก็ช่องคุณแดนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่องที่คุณภาพมากใครที่ชื่นชอบก็สามารถไปสดกดสับตะไคร้ได้นะ
อ่า มุกนี้ยังเล่นอยู่ใช่ไหม
ไม่มันมีเอฟเฟกต์ไงมึงของเรามีเอฟเฟกต์มันไม่เหมือนคนอื่นไงประมาณนี้ละกันนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณทั้งคุณแดนนี่แล้วก็ขอบคุณพี่หลอดด้วยนะจ๊ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
ขอบคุณคร บ
ใครที่ชื่นชอบออนไลน์ชั้นท้าไฝว้นะคะมาทุกวันจันทร์กี่โมงก็ได้อยากลงกี่โมงก็จะลงเออไทยทำไม
ครับ
<laughs> นะจ๊ะก็ไงก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ถ้าเกิดว่าแคร์ก็ subscribe หรือว่าใครคิดถึงตอนเก่าก็สามารถดูที่ playlist ย้อนหลังได้เลยวันนี้หมดเวลาของเราสามคนแล้วขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีครับ
ชิม
เสียงจนพ่อหายใจไม่ออก
ไปโร ไปโรงพยาบาลไหมไปโรงพยาบาลเถอะ
<chuckles>
<laughs>